เอาแล้วครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี คุณกายกันนะผมเป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะครับเติมเงินได้ที่ได้ทาง Item Mall Top Up นะครับผมนี่ฮะ Item Mall Top Up นะครับเฟิร์บอ้าว To Pub อ่ะ To Up To Pub นั่นแหละสักอย่างหนึ่งอะ Top Up เออ Top Up ถูกแล้วนี่หว่านะครับผมวิธีใช้งานพิมพ์ตามนี้ฮะ T P U P ก็พิมพ์แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไม่ได้เยอะ เออเอาเป็นว่าอ๋อรหัสนะครับผมอ๋อคือแล้วก็เติมรหัสไปตามนี้ครับผมนะครับผมส่วนวิธีการเปิด อ่าการเปิดการใช้งานการเติมเงินก็พิมพ์อย่างนี้ฮะ Item Mall Open ผมอาจจะพูดติดขัดหน่อยขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะ ได้จากการเติมเงินเท่านั้นห้าสิบ point ได้สิบห้าอันนะครับผมตามนี้ครับเก้าสิบเอยนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยแล้วก็ห้าร้อยมากสุดนะฮะโอเค นะคุณกายโอ้โหนึกถึงพี่กาย Channel เลยนะเว้ยโอเค Top Donate จะรีอันดับทุกๆสัปดาห์นะครับผมนะฮะ อันนี้เหรอวะ กลุ่มเซิร์ฟเวอร์กำลังทำนะครับ อันนี้ก็เป็นแฟนเพจเซิร์ฟเวอร์สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์ข้อมูลต่างๆได้นะครับผมโอเค โอ้โหเดี๋ยวแอดมินให้ของมาเต็มเลยว่ะวิสาชาดงชาโดนะครับผม Black Story อันไหนโหดสุดผมก็ใส่อันนั้นนะฮะอันนี้ บวกเลือดยี่สิบห้าโอ้ย เยี่ยม อันนี้นี่เฉยๆไปเลยฮะทิ้งแม่งทิ้งเอาทิ้งไม่ได้เหรอโอเคแล้วก็มีดาบ Dropper Sword นะครับผมแล้วก็ อ๋อคือ Dropper แบบ Epic นะครับผมแล้วก็แบบธรรมดานะฮะส่วนอันนี้ก็เป็น Mini Pickaxe นะซึ่งผมก็จะใช้อันที่โหดที่สุดนะครับผมเช่นอันนี้ฮะ เราจะคัดสรรของที่ดีที่สุดมาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย เอานี้ดิเออ แอดมินให้อ่าให้ให้ให้อะไรวะให้ธนูมาแต่ว่าไม่มีลูกธนูผมขอโทษด้วยนะที่ผมติดอ่างอ่ะเออขอโทษจริงๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นไรเหมือนกันฮะ เอาละรับแจกเงิน ห้าพัน โอ้โหนึกว่าการ์ดออนไลน์ diamond โอ้โหสามอันโอ้โห diamond โคตรกากเลยอะ แล้วก็ protect สิบคูณสิบนะฮะรับได้ทุกๆหนึ่งวันนะครับหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะฮะโชว์แปดสิบคูณแปดสิบโอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบทูนะครับ True Money Zone กดที่ป้ายนะครับผมฟึบ ฟึบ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  คำสั่งยศต่างๆครับผม วี พี สามารถทับไฟล์ทับ ที พี แล้วก็ทับ set home ได้นะฮะ อันนี้ เอส วี พี สามารถทับไฟล์ทับ ที พี ทับ nick ทับ heal ทับ set home ได้ แล้วก็พรีเมียมโอ้โห ทำได้เยอะเลยเนี่ยแล้วก็ set home ได้ห้าที่เนี่ยนะครับอันนี้ เอ็ม วี พี ฮะ เซตบ้านได้หกที่ซึ่งก็แตกต่างจากอ่าพรีเมียม นิดหน่อยปะวะเฮ้ยมันมีโหมด God ด้วยนี่หว่าโอ้โหโคตรเทพ อ๋อคำสั่งตรงนี้ก็สามารถดูได้นะครับผมนี่ฮะ ราคาจะตามนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ quest เนื้อหมู quest เนื้อหมูหมูเฮ้ยแล้วนี่อะไรวะเนี่ยตีตี ตายไหมตายไหมตายไหม มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะเนี่ย ผมนี่งงเหรอนะครับ วี ไอ พี ห้าสิบทูถาวรนี่เหรอ เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์นี่ยศถูกมากครับผมนะฮะพรีเมียมก็ร้อยห้าสิบทู เอ็ม วี พี บวกนี่ก็ห้าร้อยทูเลยนะฮะก็เป็นผมนะ ถ้าเกิดผมงบไม่เยอะผมก็เติมพรีเมียมก่อนนะครับ แต่ว่าใครบ้านรวยแบบพ่อเป็นนักธุรกิจพันล้านร้อยล้านอะไรอย่างงี้ก็สามารถเติม เอ็ม วี พี ได้นะครับผมโอเคนะฮะ Market Listing อ๋อทำ Market Listing เพื่อเปิดตลาดนะผมหรือว่าจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะผมเดี๋ยวผมจะลงขายเดี๋ยวนะ แอดมินให้เลยว่ะ ผมจะลงขายดาบเพชรฮะ วิธีการขายก็พิมพ์ตามนี้นะฮะ Market Creative นะครับผมหนึ่ง หนึ่งพันได้เดี๋ยวเรา ราคาก่อนนี่ว่าราคาก่อนฮะ ในหนึ่งหมื่นหนึ่งอันนะผมนี่ฮะอ้าวอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่นะฮะ อันนี้เป็นกล่องจดหมายอยู่นี่นะครับวิธีการเอาคืนก็กดชิปและคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้นะฮะสองทีนะครับผมแล้วก็ของจะมาอยู่ในนี้อ่าสามารถดึงเข้าตัวได้เลยนะฮะอ่า Market Market Create เพื่อลงขายของนะครับ ฉายาต่างๆครับผมนี่นักฆ่า สาวน้อย นักเลงนะฮะแล้วก็หำดำหำดำแล้วก็เงียบเงียบนะครับเงียบเงียบเนาะโอเค อันนี้คือเซ็กเลือกเพศนะผมนะฮะ บายไอ้บอยไม่ใช่บายอีบ้าโอเค ตอนนี้เราก็เป็นชายแล้วนะฮะ สตีฟจ็อบนี่นี่ทำ quest จอบหรือเปล่าไม่น่าใช่เนี่ยล้อเล่นโอเค อันนี้ก็สร้างกิลสร้างกิลฮะ นี่คือวิธีการสร้างกิลกดทับ F ครับ นี่ก็จะมีขึ้นมานะครับวิธีการสร้างก็ ขี้เกียจสร้าง <laughs> ขี้เกียจสร้างบอกตรงๆเลยนี่ฮะตามนี้ F Creative ชื่อเพื่อสร้างกิลนะฮะก็ สามารถมาสร้างกันได้ quest แล้วเนี่ย quest ดาบปีศาจฮะ หัวปีศาจทำลายล้างครับผมนี่เป็น quest นะผมเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นแนว Survivor บวก เอ็ม เอ็ม โอ นะฮะ หัวปีศาจทำลายล้างกดรับของในกล่องปีศาจได้เลยได้ทุกๆหนึ่งวันนะครับผมก็ ต้องสะสมโคตรของโคตรเยอะนะฮะไม่แน่คุณผู้ชมก็สามารถมารับซื้อได้นะฮะ แบบว่ามีคนเข้ามาเล่นเยอะๆอะไรเงี้ยก็ผมรับซื้อหัวนี้ราคาเท่านี้เท่านี้อะไรก็ว่ากันไปครับผมเนี่ยสัตว์เลี้ยงเลี้ยง สัตว์สัตว์เลี้ยง My Pet นะครับ Pet Name นะครับ Pet Release นะครับผมแล้วก็ พี เอส อี พี เอส เอ ดิ Pet Release นะนะฮะ right click รับเหรอ อ่ารับมาแล้วโอ้ในรูปมันเป็นเชือก enchant อ่ะนึกว่าจะใช้ไอ enchant sharpness ไม่ให้อ่ะแล้วก็นี่คือระบบ Mary ครับผมซึ่งเป็นระบบที่ basic มากๆนะฮะ Shop New Open เดินเข้ามาใน เอ็น พี ซี เลยครับ ไม่ you don't have permission เอาเลยครับผมนี่ได้แล้วแอดมินแก้ทันใจมากๆหมวดแร่ต่างๆครับ อ๋อนี่คือ อ๋อสามารถมาซื้อแร่กันได้หมวดบล็อกต่างๆครับ บล็อกต่างๆแค่นี้เหรอหมวดเมล็ดต่างๆสามารถมาซื้อได้นะฮะแล้วก็หมวดผสมยาก็ยังไม่มีนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ อ่า Shop New Open นะฮะ Sell New Open อันนี้คือร้านรับซื้อนะฮะคุณผู้ชมสามารถนำของต่างๆเนี่ยมาขายได้ไม่ว่าจะเป็นพวกแร่เอยหรือว่าของ drop จาก monster นะฮะรวมถึงอ่าพวกพืชพันธุ์ทางการเกษตรด้วยนะครับ Protection Stone New Open เดินเข้ามาใน เอ็น พี ซี ครับ ห้าพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่นห้า ร้อยห้าสิบ True Money สี่ร้อย True Money ว้าว แล้วก็ Owner ชื่อกายอายุสิบหกนะครับผมนะฮะเฟิบ ชื่อกายอายุสิบหกนะครับแล้วทำไมมึงเป็นผู้หญิงวะเนี่ยฮะเฮ้ย อันนี้ repair นะครับ แล้วก็ สิบ อัน right click ห้าสิบ บาทนะครับสิบ อัน repair อซ่อมของฟรีนะครับ แล้วก็ lapis สิบ อันฟรีฮะ ฟรีบ้านเลยร้อยบาทนะครับผมโอเคแลกตีบวกฮะ คุณผู้ชมสามารถนำไปตีบวกได้มั้ง ผมไม่รู้ว่าตีบวกกันตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ อี เอ็กซ์ พี ฟรีหนึ่งชั่วโมงครับผม ซึ่ง ขวด อี เอ็กซ์ พี นี่มึงซื้อมาทำบ้าเลยวะฮะ หรือว่าแจกพอเป็นพิธี เอ้ย ขายมาเป็นพอเป็นพิธีฮะ ไม่แน่ใจนะครับ โอเค กินคุกกี้ก่อน ไม่น่าแจกคุกกี้เลยอ่ะ น่าจะแจกพวกสเต็กอ่ะ เอ้ยอยากกินอ่ะ อยากกินอยากกินนะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูจุดเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าว่าตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ตรงนี้เลยฮะ นี่นะฮะตรงนี้ เดินเข้าไปหา เอ บี ซี Warp เพื่อที่จะ warp zone นะครับผม นี่ ที่ warp zone นี่ยังไม่ทันจะ warp เข้าไปเลยนึกว่าให้เดินชน เอ็น พี ซี อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอ set home ไว้นี่ก่อนนะ set home ก็โซนแรกเป็นโซน monster เดินเข้ามาเลยจ้า พี วี พี โซนเตือนถ้าเกราะแตกแอดมินไม่รับผิดชอบนะครับ แซนนะครับผมแล้วก็อะไรวะ วูดเดินเข้ามาเลยนะฮะ แล้วก็ quest donate นะครับ กิจกรรมไปชั้นสองป้าย เอช ดับเบิลยู เอช ดับเบิลยู เหรอ คือยังไม่เห็นมีเลยครับผม อันนี้เราดูยังวะ ว้าวอันนี้ยังไม่ได้มาดูเลยครับผมนะฮะ point ที่แลกใน Item Mall Open มานั้น สามารถนำมาแลกใน เอ็ม พี ซี Donate ได้ทุกตัวนะครับผม มีปัญหาอะไรติดต่อแอดมิน ไอ ดี Garena ตามนี้เลยนะครับ คุณกายซ่าหนึ่งเจ็ดสามนะฮะ เนี่ย กินนี้แป๊บหนึ่ง อันนี้หินอัปเกรดนะฮะ วิสาชาโดนี่ไง วิสาชาโด backstory อยู่นี่ฮะผม โอ้โห สุดยอด Donate นะครับ เนี่ย คุณผู้ชมสามารถมาเลือกซื้อของต่างๆได้นะครับ ธนูลูกศรอะไรวะ ลูกศรทอง เดี๋ยวเดี๋ยวศรทองงี้เลยเหรอ ลูกศรเขียนอย่างนี้เลยเหรอ โคตรอินดี้เนี่ยโอเค อันนี้ปีแข่งการเวลา นะครับผมก็ สามารถมาทำ quest กันได้แหละเนาะนะครับผมก็ในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยก็มี quest ให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เป็นไง สุดยอด เบลสนะครับผมแล้วก็นี่ฮะ quest fire สวงสวอต ประตูวิเศษต่อให้ประตูวิเศษ เปิดรับเอาไว้นั่นมันชื่อวิเศษอีบ้า ชุดเพอร์ซิอุสโพซิตุส โพซิตุสอีบ้าเรียกก็เสียหลักเลยนะครับพลังไวท์สมิธ มันทำไม่ได้วะอ๋อเป็นชุดเกราะนะฮะ นี่สามารถมาเลือกทำกันได้ quest ในเซิร์ฟเวอร์นี้เยอะมาก สงสัยแอดมินคงขยันน่าดูว่าผมเนี่ยเอเซิร์ฟเวอร์ทำ quest มาเยอะขนาดนี้เขาต้องรอต้อนรับพวกคุณอยู่แน่ๆเลยครับผมเนี่ย ขอทับ home แป๊บหนึ่ง ฟึบ มีเสียงแมว แมว แมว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 โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ monster ผมเนี่ยครับก็ ผมอยากได้ของที่ดีกว่านี้ได้ไหม ไม่อยากกินในนี่เลยอ่ะไม่อยากกินเลยอ่ะไม่อยากกินอ่ะไม่อยากกินอ่ะใครอะไรผมอีกอะไรผมอีกฮะ ทำไมครับใครทำไมฮะ มาทำไมไอ้ไอ้บ้านนาระนวน้อง เนี่ยชุดเกาะอัคคีครับผมสมัยก่อนผมเคยอ่านว่าอัคคีฮะเซิร์ฟเวอร์ไหนไม่รู้ผมไม่อ่านว่าอัคคีเฉยเลยผมนี่เขินเลยนะครับ ปีกเหรอวะ เศษกระดูกบอส กระดูกบ้านป้าคุณเป็นอย่างนี้เหรอ Sword of Monster นี่ไงเล่านี่ไงเล่าอย่าเยอะอย่าเยอะขอร้องน้องอย่าเยอะนะฮะ เราต้องไปหาสัตว์เลี้ยงก่อนแป๊บนึงนะฮะ สัตว์เลี้ยงซอมบี้ได้ปะโอ้โหแม่ง ใช้คันธนูตีตายเลยอะ คันธนูก็ก็เกาดิทุยไม่ใช่ เออเออปึ้มไปเลย ผมขอจับเอ้ยนี่ไง magma cube เออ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 อ่าเรียบร้อย เรียก พี ซี ที ได้นะครับนี่ เอาไว้ขี่ก็ได้นะ อย่าอย่าอย่ามายุ่งขี่ได้ปะ เมนขี่ได้เลยอะ ได้กด warp ไปตีบอสแล้วค่ะ เฮ้ยมีกด warp ไปตีบอสเดี๋ยว warp warp ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้เหรอ ตรงไหนเนาะตรงไหนเนาะนี่เหรอ นี่ไงคลิกขวา มันต้องคลิกซ้ายอีบ้า อ่าบอสชั้นหนึ่งชั้นสอง แล้วเนี่ยอันนี้ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ชูเดอะฮูดตึ๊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 ด อ่า วี ไอ พี ชิ้นส่วนที่หนึ่งครับ วี ไอ พี ชิ้นส่วนที่สี่โอ้โหเดี๋ยว แลก วี ไอ พี กดเลยผมเป็นยศแล้วว่าตอนนี้เป็น member ธรรมดาผมขอ set home ไว้นี่นะฮะ ผมว่า warp เราคงไม่ไปแล้วนะครับ แลก วี ไอ พี กดเลยครับผมเนี่ยซึ่งใบแรก วี ไอ พี เรายังไม่มีอ่ะเดี๋ยวแอดมินก็คงให้มั้งเดี๋ยวผมขอกินแป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ยคนแรกที่พิมพ์โคเฮอร์โคเฮอร์โคเฮอร์ตึ๊ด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 ได้มาสองร้อยคอนฮะโหสุดยอด ได้คอนนี้ด้วย Win of Chat เนี่ยผู้ชนะการพิมพ์เยี่ยมบีชนะฮะก็สามารถเข้ามาเล่นพิมพ์ได้ ถ้าเกิดทุกๆสามวันโอ้โหเดี๋ยวสามวันเลยไอ้บ้า บอสชั้นหนึ่งครับ ในบอสวะ ในบอสฮะ ในบอส ในบอส ผมจะรอบอสเกิดนะครับบอสนี้ไม่น่าเกิดสามวันโอ้โหแม่ง สามวันนี้ตายเถอะโรบินฮูดแม่ง สามวันนี้แอดมินคิดอะไรอยู่เนี่ยแอดมินฮะ เฮ้ยตายจริงเนี่ยผมปรับให้อ้าว ไม่ต้องแล้วผมมาชั้นสองแล้วผม ชั้นสองมันจะมีเปล่าวะ ไม่รู้นะผมโอเคถ้าเกิดปรับให้เดี๋ยวเราไปจัดการบอสกันครับ ตอนนี้แอดมินก็รีเซิร์ฟเวอร์แล้วนะผมไม่รู้ว่าใช้ได้หรือยังนะสำหรับบอส เข้ามาดูแล้วเกิดบอสเกิดที่ผมจะฆ่ามันได้ดูเลยเว้ยกำลังใส่ครับโอ้โหแอดมินอะไรเนี่ยมันมาแล้วว่ะเดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวโอ้โหตายไปเว้ยตายเว้ยตายเว้ยตายเว้ย อ้าวนั่นน่ะนะ แอดแอด คิวให้ที oh my goodness โอเคอ่ะทำไมผมฆ่าบอสแล้วไม่ได้เลยวะ ผมไม่เห็นได้เลยเลยอ่ะแม่ง ไรวันเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับไปดูอีกตัวนึงเลยดีกว่าครับผม แต่ตัวนี้แม่งไม่ได้เรื่องทีเดียวก็ตายแล้วอันนี้ดาบ damage ทั้งหมด อ่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะผมประมาณนี้ไม่เกินสองร้อยนะฮะ ไปดูบอสตัวสองเลย ชิบ บอสตัวสองมาฮะ มาฮะมาฮะ come on dude come on dude ทีเดียวก็ตายอีกแล้วเหรอ โคเฮอร์อีกแล้วเหรอโคเฮอร์โคเฮอร์สเตทปาร์คเยี่ยมได้งับได้ได้รับเงินสองร้อยคอนครับผมโหมต่อฮะ ทำไมฆ่าบอสรู้สึกว่า เราไม่ได้อะไรจากบอสเลยวะ ทำไมฆ่าบอสแล้วไม่ได้อะไรจากบอส จะไปดูบอสที่โหดที่สุดคือตัวที่สี่ฮะก็ไม่รู้ว่ามันโหดจริงหรือโหดเล่นนะครับผมยิงธนูใส่ใครยิงธนูใส่ใครเล่าใส่ใครเล่า ใส่ใครเล่าใส่ใครเล่าใส่ใครเล่าเออเดี๋ยวจะเหยียบให้จมดินเลยนะครับโหมาฮะอุ๊ย เสียงระเบิดอีหยังนั่น อีหยังนั่น นี่คือบอสที่โหดที่สุดหรือยัง เหลืออันที่สี่ผมไม่รู้ว่า มันจะโหดหรือเปล่าผมนี่คือบอสใช่ไหมหรือว่าของเราโหดเกินไปวะเนี่ย อ่ะอาจารย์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  ตายยากเปล่าแค่เนี้ย โอ้โหโคตรกากเลยอ่ะมีแกะมีแกะ นี่ไงมีแกะด้วย โอ้ยไม่กากจังวะในความคิดเรานะก็คิดว่าเป็นบอสโหดๆแบบว่าตายยากๆอะไรอย่างเงี้ย แม่ง บอสแม่งโคตรเสี่ยวเลย โคตรกากเอ้ยพิมพ์แบบสั้นๆด้วยเยี่ยม อ่ะอ่าพิมพ์แบบสั้นๆแต่ได้เงินมาฟรีๆนะผมโอ้โหแอดมินบอสอย่างนี้เอาไปเก็บที่เลยนะอย่าเอาไม้ผมเห็นอีกอะเข้าใจไหมเออนะฮะ ปา monster ครับ เลยเข้ามาเลยจ้า ไปไม่ได้แล้วเอาได้แล้วนี่หว่าโอเค มา ไม่เห็น drop เลยเลยแอดมินหลอกลวงผู้บริโภคอีกแล้วนะแอดมินนะ เฮ้ยหลอกลวงเหรอหลอกลวงเหรอหลอกลวงหลอกลวงใช่ไหมหลอกลวงเหรอครับผม อย่ามาหลอกลวงเรานะจ้านะจ้า นะจ้านะจ้า come on dude come on dude come on come on man come on man ฟันแม่งฟันแม่งฟันดิฟันดิงงเด้งงเด้ ผู้ชมงงเด้งงเด้งงเด้ งงเด้ชึบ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 อ่าเรียบร้อยผมผู้ชมครับ สุดยอด สุดยอดสุดยอด สุดยอด เอ้ยอย่าอย่าจุบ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  จิบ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 จับจับจิบจิบจับจับ มันเด้มันเด้แอดมินนี่เงียบไม่ตอบเลยเนี่ยโอเคก็คลิปนี้มันก็คงไม่ยาวมากครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรแอดปล่อยบอส บอสอะไร ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย ดึงดึงผมไปด้วย ไหนบอสไหนเมื่อกี้ไม่ใช่บอสหรอแอดมิน หรือยังไงหรือตะไบอะไรยังไงฮะ คลิปนี้จะได้มีอะไรทำซะบ้างเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมคงไม่ได้สร้างบ้านแล้วนะเนื่องจากสร้างไปก็เท่านั้น สร้างไปแล้วก็ไม่ได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวก็มีคนมาสร้างบ้านอยู่ใกล้บ้านเราที่แบบว่า นี่บอสเหรอ นี่บอสใช่ไหม เหรอ แอดมินนี่บอสเหรอ โอ้ยบอสแอดมินโหดจังเลยแอดมิน แอดมินบอสโหดจังเลย อยากจะขำเป็นภาษาอิตาลี โหดมากเลยแอดมินโหดจังผมจะไล่ฆ่าที่แอดมินปล่อยทุกตัวเลยเห็นไหม แอดมินโหดจังเลยผมกลัวนะแอดมินผมกลัวแล้วครับ ผมกลัวมากเลยแอดมินของที่แอดมินให้ผมมาโคตรโหดเลยผมบอกตรง อืมทำไปคลิปดีก็ทำต่อไปอ่ะทำไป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  ทำไป แอดมินเขาคิดแล้วอยู่ของเขาเนี่ยฮะ เออนะฮะ โหดมากแอดมินผมกลัวแล้วครับกลัวจนไข่สั่นหำสั่นไปหมดแล้ว <laughs> ก็ตลกแอดมินมาแม่งปล่อยซอมบี้ ไอ้เหี้ย นี่จะให้ผมกลัวใช่ไหมเนี่ย โอ้ my goodness ผมตีทีเดียวก็ตายแล้วไอ้บ้า บอสแม่งโดนผมตีอยู่สองสามทีแม่งก็น่องเท่งแล้วอะคิดดูดิ แม่ง what the fuck what the fuck พอเถอะครับผมโหดูความพยายามของแอดมินเซิร์ฟเวอร์นี้ฮะ เอาแล้วครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์คุณกายแห่งนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะก็สำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีโจโจ้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ